สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาก็จะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ในสวนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นปีกนางฟ้านะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกกอเยอะมากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนำไปขยายพันธุ์กันต่อนะคะ อันนี้ก็ที่จะขยายพันธุ์ไปนี่จะเป็น อันนี้ขยายพันธุ์ไปนะคะ ต้นเริ่มโตแล้วนี่จะเป็นปีกผีเสื้อนะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ อันนี้ก็เกิดจากการขยายพันธุ์เหมือนกันนะคะ นี่ก็ เห็นไหมคะ เริ่มแตกเนี่ยค่ะ ก็เวลาขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะตัดกิ่ง กิ่งเข้ามาแล้วก็นำไปปักๆนะคะ นี่จะเป็นต้นผีเสื้อนั่นเองค่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็ ขยายพันธุ์ไปแล้วนะคะ ทำลงกระถางไป อันนี้จะเป็นกระถางประมาณสามนิ้วนะคะ แตกกอออกมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาถ้าเกิดว่าเลี้ยงไปแล้วต้นของเขาเนี่ย โต แล้วก็แผ่กิ่งออกมาเยอะแล้วนะคะ เราก็ต้องคอยเล็มคอยตัดนะคะ อย่างเงี้ยแบบนี้นะคะ เขาเลยมาตรงกระถางแล้วอะค่ะ นี่ก็ต้องตัดตัดกิ่งเป็นข้อๆของเขาออกมา แล้วก็นำไปใส่กระถางเพิ่มได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการขยายพันธุ์ ที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้น ปีกผีเสื้อที่เขาเรียกกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อรัญญาก็ขยายพันธุ์ไว้แล้ว อันนี้เดี๋ยวก็จะนำมาขยายพันธุ์ต่อ เพราะว่านี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เวลา เอาไว้ข้างนอกนะคะ ฝนตกดินนะคะ ที่เราปลูกไว้ ที่เราใส่ไปไว้ค่ะ มันยุบ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวนำมาเอาดินมาใส่ใหม่ แล้วก็ ตัดกิ่งที่จะนำมาขยายพันธุ์ต่อ นี่ค่ะ สวยเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นต้นปีกผีเสื้อค่ะ ที่เขาเรียกกันนะคะ ชื่อของเขา ถ้าเกิด ต้นปีกผีเสื้อเนี่ยนะคะ จะปลูกเป็นไม้กระถางแขวนนะคะ ก็สวยงามนะคะ เวลาที่เขาแตกเป็นพุ่มๆนะคะ แล้ว แล้วก็แขวนประดับตามมุมต่างๆของบ้านก็สวยนะคะ ลวดลายใบของเขา โอ้คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ปลูกแบบ ปักลงไปในกระถางแบบกระถางกลมๆนะคะ แล้วแบบเขาแตกกอเยอะมาก นี่ เห็นไหมคะ แตกเยอะมากแล้ว แล้วดอกของเขาอะเวลาถ้าต้นสมบูรณ์เขาจะออกดอกแบบ ดอกเล็กๆสีชมพูอย่างเงี้ย อันนี้มีเพี้ย นี่เลย โอ้โห เนี่ยเห็นชัดๆเลย เพี้ยแป้ง เพี้ยมาแล้ว นี่เดี๋ยวจะคอยตัดแล้วนะคะ ดอกของเขาจะเป็นเล็กๆสีชมพูเวลาที่ออกดอกนะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่ง ไปตามข้อๆของเขานี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปีกผีเสื้อ อันนี้จะเป็นปีกนางฟ้านะคะ นี่ค่ะ ปีกนางฟ้าจะลายคนละอย่างกัน บางคนก็บอกเป็นชื่ออะไรปีกแมลงสาบ <laughs> แต่พูดแบบ ฟังดูดีหน่อยก็จะเป็นปีกนางฟ้านะคะ ตามชื่อของต้นไม้ที่ เขาตั้งกันไว้นะคะ นี่ค่ะ อ่านี่จะเป็นปีกนางฟ้านะคะ ลักษณะจะเป็นใบประมาณนี้ค่ะ เวลาขยายพันธุ์ตัดตรงข้อๆอย่างเงี้ยมานะคะ แล้วก็นำไปปัก ใส่กระถาง เนี่ยเต็มเลย เนี่ยโอ้โห ขึ้นเป็นกอเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมดู เยอะมาก ขยายได้หลายกระถางเลยนะคะ เนี่ยปีก เขาเรียกปีกนางฟ้านะคะ บางคนก็จะแบบ นำปีกนางฟ้าเนี่ยนะคะ ขยายพันธุ์ใส่กระถางแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบ รูปกุหลาบนะคะ ก็สวยงามนะคะ เป็นรูปแบบเรียงๆเป็นดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นปีกนางฟ้านั่นเองนะคะ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะขยายพันธุ์ต่อ ต้นไม้ก็เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ แตกออกมาเต็มไปหมดเลย ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นต้นเอ่อต้นนี้จะเป็น เปปเปอร์หยกค่ะ โอ้เปปเปอร์หยกงามแล้ว นี่นะคะเปปเปอร์หยกนี้จะเป็นใบแบบสีเขียวๆมันๆนะคะแผ่นแผ่นใบเขาจะหนานิดนึงค่ะเปปเปอร์หยก ที่เขาเรียกกันนะคะเนี่ยค่ะ กลิ่นหอมฉุนมาจาก นี่นี่เอง <laughs> นี่ต้น หูเสือนะคะต้นหูเสือค่ะ ต้นหูเสือเนี่ยปลูกเอาไว้นะคะจะบอกว่า ใบของเขาเนี่ยนำมา กินได้ด้วยนะคะใบหูเสือกลิ่นเขาจะหอมฉุนนะคะ นำมาใส่กับลาบ อร่อยมากเลยนะคะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบนะคะใครเคยกินนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ นี่หูเสือใบหูเสือกลิ่นหอมฉุนค่ะ ใส่ลาบก็อร่อยคุณผู้ชม นี่ค่ะใบหูเสือปลูกไว้งามแล้ว นี่ค่ะ ก็ถ้าแบบที่บ้านไม่มี สะระแหน่ก็เอา หูเสือเนี่ยค่ะแทนได้นะคะ กลิ่นหอมฉุนเลย ต้นหูเสือ ต้นนี้จะรกมากก็คือต้น ฤาษีผสมนะคะ เดี๋ยวต้อง เลาะออก เพราะว่าเนี่ยค่ะ ฤาษีผสมบอกแล้วว่าเป็นต้นไม้ที่แบบเกิดขึ้นง่ายมากนะคะ แล้วก็ <laughs> ปลูกเขาง่ายมาก ขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลย แล้วเขาจะแตกกอแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน ช่วงนี้แบบฝนตกบ่อยด้วยนะคะ เขาก็ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตเร็ว อันนี้ก็จะเป็นฤาษีผสมเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอีกพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งค่ะ ใบของเขาจะเป็นประมาณนี้ มันขึ้นเร็วมากเลยอะ แล้วคุณผู้ชมดูดิถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ตัดอะ เขาก็จะขึ้นเป็นกอกอแบบเนี้ย อันนี้ก็ต้องตัดทิ้งไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรกนะคะ นี่เป็นอีกพันหนึ่งนะคะนี่ เข้าสวนมานี่เจอต้นไม้ก็ อดไม่ได้ที่จะ ตัดตกแต่งเขานะคะ ฝนเพิ่งหยุดไปด้วยค่ะวันนี้ มันเกิดง่ายขึ้นง่ายนะคะ ถอนไปเยอะแล้วเหมือนกันสำหรับต้นฤาษีผสม ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคุณผู้ชมค่ะ ตัดกิ่งเข้าไปแล้วก็ไป เอ่อ ชำๆปักลงดินก็ขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบอะไรมากเลยนะคะสำหรับต้นฤาษีผสม ตัดยอดนะคะ ตัดกิ่งยัดยอดเข้าไปปัก นะคะ ก็ขึ้นแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็ปลูกมาแบบ เยอะมากแล้วนะคะ นี่โหแบบนี่ขึ้นรก ขึ้นจนรกเลยค่ะ ต้นฤาษีผสมอันนี้ ต้องคอยแต่ง ก็ที่เป็นส่วนเกินทิ้งไปก่อน เนี่ยค่ะ ค่อยโล่งหน่อย <laughs> เดี๋ยวต้อง แต่ พอมาเข้าสวนทีนึง ต้นไม้ก็เริ่มโตแบบเยอะมากเลยนะคะ นี่จะเป็นกอกอ มันจะได้มีทางเดิน อันนี้เดี๋ยวถ้ามันยื่นออกมา <laughs> นันยาก็จะตัดละนะคะ แล้วตัด กิ่งไปชำ อันนี้จะเป็นเศรษฐีนำโชคค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นอันนี้ที่เอาลงดินไว้ เพราะว่าอยากจะให้มันโตมากกว่านี้ แล้วก็จะนำไปใส่กระถางสวยๆ ต้นนี้เห็นไหมคะ ต้นนี้จะเป็นชื่อของเขานะคะ เอ่อ ชื่อต้นของขวัญ ชื่อของเขานะคะ ที่เล่นยา <laughs> อ่า ตอนที่ไปซื้อ ซื้อมาต้นเล็กๆอะค่ะ แม่ค้าบอกว่าชื่อต้นของขวัญ ใบจะเป็นประมาณนี้ นี่ ใบเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็เพิ่งเอาลงดินไว้ให้เขาเริ่มโตกว่านี้หน่อย นี่ เนี่ยอยากจะปลูก อันนี้คล้ายๆใบสะระแหน่แต่ไม่ใช่นะ นะคะ อันนี้จะเป็นเปปเปอร์มินต์นะคะ เนี่ยใบของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นคล้ายๆเหมือนใบสะระแหน่เลย แต่ว่าไม่ใช่สะระแหน่นะคะ จะเป็นชื่อของเขาจะเป็นเปปเปอร์มินต์นะคะ เป็นไม้ประดับ เออเออบางคนก็จะนำไปเป็นไม้แขวนนะคะ นี่จะคล้ายๆกับใบสะระแหน่ อยากจะให้อันนี้โตเร็วๆมาก หอยทากอะแบบเยอะมากในสวน ต้องคอยจับออกค่ะ ชอบมากินใบไม้ ต้นนี้พรมออสเตรเลีย ลายสีชมพูนะคะ สวยทีเดียว อยากให้แตกมากกว่านี้ เพราะว่าจะได้นำไม้ใส่กระถาง อันนี้เอาลงดินไว้ค่ะ เพื่อที่เขาจะแบบให้เขาแตกออกมาเยอะๆคุณผู้ชมคะ ไปเจอลิ้นมังกร หลบ หลบมุมมาอยู่ตรงนี้ โอ้ย ฝนตกลากกลัวเขาจะเน่าแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องรีบนำไปใส่กระถาง นี่ลิ้นมังกรนะคะ ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ เวลาฝนตกแล้วอันนี้ไม่ได้เอาเข้า เข้าหลบ หลบฝน มันจะแบบดินมันหน้าดินมันจะยุบลงไปนะคะ นี้เดี๋ยวเอามาใส่กระถางใหม่ อืม อันนี้เพิ่งเห็นนะคะ เพราะว่านี่หลบ หลบไปอยู่ตรงต้นไม้ที่ไม่ให้โดนแดดนะคะ แต่พอฝนตก หน้าดินที่เราปลูกเอาไว้อะค่ะ เอาใส่กระถางไว้มันยุบลงไป น้ำมัน น้ำมันไอ้นี่ออก เอาหน้าดินออกไป <laughs> นี่ก็เดี๋ยวต้องคอยปลูกใหม่ นี่จะเป็นดินมังกรนะคะ กำลังสวยเลยอะ เดี๋ยวตั้งไว้นี้ก่อน มีปีกผีเสื้อ ปีกผีเสื้อ ปีกผีเสื้อนี้เดี๋ยวก็ขยายพันธุ์นะคะ นี่พาคุณผู้ชมมาเข้าสวนอีกแล้ว ต้นเศรษฐีนำโชค แตกกอเยอะมากเลย เอาลงดินแล้วแบบขยาย เยอะเลย โอ้โหกำลังงามเลยคุณผู้ชม ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นพูราชินีหินอ่อนนะคะ ใบสวยเลยทีเดียว อันนี้ก็ปลูกลงดินเอาไว้ค่ะ ให้เลื้อยเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวจะนำมาใส่กระถาง ตัดใส่กระถางขยายพันธุ์ต่อ นี่จะเป็นต้น ราชินีหินอ่อนค่ะ แล้วก็ต้น นี้เนี่ยเขามีหลายชื่อเลยนะคะ ใบแบบนี้ค่ะ บางคนนะคะ บางที่เขาเรียกกันว่าต้นชื่อว่าต้นรวยล้นฟ้า หรือต้น แสงเงินแสงทองนะคะ เขามีหลายชื่อเลย ชื่อไพเราะทั้งนั้นเลย เข้ามาดูสวนหลังจากฝนแบบตกหนักไปนะคะ หยุดไป โอ้ย อันนี้ อันนี้จะเป็น เฟิร์นเงิน ใบไม้ก็ร่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ต้องคอยกวาดเก็บกวาดนะคะ ช่วงนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกไป ต้นไม้ของเราก็ชุ่มฉ่ำเลย นี่เฟิร์นเงินแตกกอเยอะแล้วค่ะ เฟิร์นเงินเนี่ย จะปลูกในที่แบบไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ อันนี้จะมาหลบอยู่ตรงต้นไม้ให้เขา หลบร่มนะคะ ให้แบบ แสงแดดแค่แบบรำไร เพราะว่าถ้าโดนแดดจัดๆอะต้นเฟิร์นเงินใบของเขาจะไหม้ได้เลย อันนี้ โอ้โห งามแล้วค่ะ งามแล้ว ต้นเฟิร์นเงิน มาดูต้นไม้ในสวนนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูสวนอีกแล้ว สวนเล็กๆที่บ้านนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ ต้นออมเพชรค่ะ โอ้โห ออมเพชรงามแล้วค่ะ นี่ ออมเพชรงามแล้ว หลังจากฝนตก หลังจากฝนตกมาแบบหลายวัน ต้นไม้นี่ก็งามเร็วมากเลย อันนี้ปีก ปีกนางฟ้านี่ก็แบบขึ้นเลื้อยไปเรื่อยเลยนะคะ <laughs> นี่ปีกนางฟ้านะคะ อันนี้เอาลงดินไว้นะคะ อันนี้โอ้โหแตกกอได้อีกหนึ่งต้นแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะตัดแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่กระถาง นี่ค่ะ เขาก็จะมีรากตรงนี้เห็นไหมคะ เวลาที่เรานำมาขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยเขาจะลากขึ้นตรงนี้แล้วก็ตัดเขาใส่กระถางลงดิน ใส่กระถางสวยๆก็ได้ ขยายพันธุ์ต่อ แต่ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อน เอาไปถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน นี่ ออมเพชรค่ะ ออมเพชร ออมเพชรใบสวยเลยทีเดียว กำลังงามเลย นี่ต้นออมเพชร เล็บครุฑ เล็บครุฑใบด่างนะคะ อันนี้ ตัดกิ่งไปบ้างแล้วเพื่อที่ไปขยายพันธุ์นะคะ นี่ก็แตกออกมาอีกแล้ว แตกกิ่งออกมาอีกแล้วค่ะ มาชมเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นพลู พลูก็ที่รัญญาตัด บางส่วนเขาไปขยายพันธุ์ต้นเล็กๆนะคะ พลูฉลุหรือพลูทะลุ ใบเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยคุณผู้ชม เป็นลายลายลวดลายแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เวลาถ้าเกิดว่าเราปลูกใส่กระถาง สวยๆ เขาก็จะแบบเป็นพุ่มๆเลยนะคะ พลูฉลุหรือพลูทะลุค่ะ ต้นนี้ มาด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นต้นรับเงินเศรษฐีรับเงินแคระนะคะ เศรษฐีรับเงินแคระโตเร็วแล้วนะคะ นี่จาก จากที่คุณผู้ชมนะคะ ที่เคยติดตามอรัญญานะคะ ตอนที่เป็นกระถางสามนิ้ว ปลูกลงดินเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ แต่เขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ แต่ใบของเขาก็ยังจะเล็กๆแบบนี้อยู่ ต้นเศรษฐีรับเงินแคระใบสวยเลยทีเดียวค่ะ ใบเขาบอกลวดลายใบของต้นเศรษฐีรับเงินเนี่ยจะคล้ายๆกับลวดลายของหินอ่อนนั่นเองนะคะ อันนี้พาคุณผู้ชมมาเข้าสวนดูต้นไม้กันอีกแล้ว ต้นนี้อุ้ยรากลงดินรากเอียง ต้นเอียงละ นี่จะเป็นต้นไผ่ ไผ่กวนอิม นี่ไผ่กวนอิมค่ะ ไผ่กวนอิม โตเร็วมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องตัด เดี๋ยวตัดเอามาขยาย ใส่ใจกันสวยๆตั้งประดับ บูชาพระก็ได้นะคะ ต้นไผ่กวนอิม นี้จะเป็นต้นชื่อของเขานะคะ ต้นโกยเงินโกยทอง หรือขาไก่นำโชค ชื่อของเขา นี่ค่ะ เป็นไม้ใบด่างนะคะ เป็นไม้ประดับสวนที่สวย สวยเลยทีเดียวนะคะ ถ้าปลูกแบบเป็นพุ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลวดลายใบของเขาสวยนะ นะคะ ใครที่ชื่นชอบไม้ประดับ ใบสวยๆจัดสวนนะคะ ความหมายก็ดีด้วยนะคะ ชื่อของเขาคือต้นโกยเงินโกยทอง นั่นเองค่ะ ช่วงโดนน้ำฝนนี่แบบต้นไม้โตงามมาก นี่จะให้ดูนี่ที่รัญญาชำมานะคะ จากต้นใหญ่ ที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้ อันนี้จะเป็นเล็บครุฑใบด่างค่ะ เอา ตัดกิ่งที่เขาแบบเวลาเลี้ยงไปแล้วอ่ะ ต้นมันจะสูง แล้วก็ตัดตัดกิ่งให้มันเล็กๆลงนะคะ ก็เอามา ขยายพันธุ์ก็เอามาไว้อีกที่หนึ่งต่อเนี่ยค่ะ อันนี้ว่าปัก ปักไว้ลงดินไว้ติดแล้วค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นเล็บครุฑใบด่างค่ะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ เจออีกแล้วเห็นไหมคะ ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์หมากผู้หมากเมียพันธุ์ทับทิมสยามนั่นเองนะคะ ขยายพันธุ์เพราะว่าเวลาที่ต้นโตต้นไม้โตอ่ะเขาจะ แตกออกมาเยอะนะคะ อันนี้ก็ตัดไปแล้วก็ นำมาขยายพันธุ์ได้หลายต้นเลยนะคะสำหรับต้นหมากผู้หมากเมีย นี่ โอ้มังกรแดง มังกรแดง บีโกเนียชื่อของเขา ได้เวลาขยายพันธุ์แล้วนะคะ บีโกเนียมังกรแดง ถ้าไม่รีบทำเนี่ย อรัญญาก็กลัวเขาจะต้นเขาจะแบบโทรมแล้วก็เดี๋ยว กลัวจะตายเร็วนะคะ นี่เดี๋ยวต้องนำมาขยายพันธุ์เพิ่มมาไว้ อินได้ละค่ะ กิ่งหนึ่ง มาดูต้นไม้ว่าต้นไหนสามารถที่จะนำขยายพันธุ์ได้บ้างแล้วนะคะ อันนี้ พาคุณผู้ชมมาเข้าสวนดูอีก ไม่หมดสักทีต้นเยอะมากๆ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอย เอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีถ้ามีต้นมาใหม่ๆสวยๆแปลกๆนะคะ ก็จะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันช่อง Aranya Channel นะคะ ต้นไผ่ฟิลิปปินส์นะคะนี่ค่ะลวดลายสวยงามเลยทีเดียว ต้นเศรษฐีนำโชคอีกแล้วกำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ดอกของเขา โอ้ แป๊บเดียวยี่สิบกว่านาทีแล้วนะคะ ดูยังไม่ครบเลยต้นไม้ อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้า ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Aranya Channel นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ